มาสวัสดีครับสวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับสวัสดีสมาชิกนะครับผู้ติดตาม300กว่าคนนะครับ วันนี้มาชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเมื่อกี้คุยเพลินไปนะครับ ผมโหลดคลิปไม่ได้ เวลามันเลยนะครับ ก็ต้องดูโดยรวมแล้วผมลงกล้องให้ชมเลยแล้วกันนะครับ กับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้สวยมากๆสวยเดิมๆไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับเนื้อผงพุทธคุณล้วนๆนะครับ พุทธคุณล้วนๆนะครับ เดี๋ยวจะดูเลยนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับผมลงกล้องให้ชมเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้ต้องให้ดูทุกซอกทุกมุมก่อนนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ให้ท่านดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงนะครับ พอลงกล้องแล้วท่านจะเห็นความสวยงามนะครับกับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ เป็นพระที่ดูแล้วชอบมากๆนะครับ ดูแล้วชอบมากๆมีแรงใจฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเห็นไหม นี่ลงเลยนะครับนี่ผมให้ดูเนื้อหาสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับเนี่ย นี่ดูเม็ดดำเม็ดส้มเม็ดแดงมีครบมวลสารครบสูตรนะครับเนื้ออย่างนี้นะครับโอ้โห โอ้โหดูอย่างนี้นะครับนี่อย่างเงี้ย โอ้โหนี่เป็นพระที่ ดูแล้วมันชอบมากนะครับ ฐานคมชัดลึกนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ จริงๆองค์นี้นะ จะขายไปแล้วล่ะขายราคาถูกด้วยนะครับเชื่อไหมองค์นี้ไม่มีใครซื้อนะครับขายราคาถูกด้วยไม่มีใครซื้อเลยนะครับ แต่วันนี้ ให้น้องสาวขายนะครับน้องสาวมาผมก็หยิบมาดูองค์นี้ทำไมมัน แต่ตาพิมพ์มันสวยจังเลยนะครับ ก็เลยมาส่องดูโอ้โหตายแล้วนะครับ ขายราคาเบาๆนี่เกือบจะหลุดเลยนะครับดีที่ไม่มีใครซื้อไปนะครับตรงนี้ไม่มีใครซื้อไปนะครับ โชคดีจริงๆนะครับโชคดีมากๆนะครับ เดี๋ยวใครเกิดมีการซื้อขายเกิดขึ้นผมจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับตรงนี้นะครับบอกให้เลยนะครับ ประวัติอยู่ที่ผมนี่แหละครับ ว่าพระมาเป็นมายังไงนะครับตรงนี้นะครับ ดูนะครับความ คือต้องเอาประมาณ4 นาทีนะครับถ้าเลยเวลานี้ เลย4 นาทีแล้วมันส่งคลิปไม่ได้นะครับไฟมันใหญ่ส่งคลิปให้อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้นะครับเพราะต้องใช้เครื่องหนึ่งลงนะครับ อันนี้ผมใช้ Samsung S10 โอ้โหดูอย่างนี้นะครับดูอย่างนี้นะครับเห็นไหม ผ้าอย่างนี้นี่วัดระฆังชัดเจนครับตรงนี้วัดระฆังชัดเจนนะครับ โอ้โห นี่เป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับองค์นี้ เนี่ยใครอยากดูเนื้อสมเด็จก็ต้องดูแบบนี้นะครับ ผมดูเข้าใจผมก็ตีแท้งผมขายในราคาผมนะครับ คุณชอบมา คุณสนใจคุณทักมานะครับโทรมาก็ได้นะครับ ทักมาทางไลน์ dit.18 นะครับหรือจะโทร 0810660597 นะครับดูนะครับความสวยงามนะครับ โอ้โห ดูด้านข้างด้านข้างบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ นี่ ดูเส้นแซมนะครับเส้นแซมใต้ฐานสวยงามมากนะครับองค์นี้เห็นไหม ไม่ใหญ่ไม่ทื่อโอ้โห สวยสมบูรณ์มากๆองค์นี้ครับ ใครได้ส่องกล้องนี้ผมบอกให้ต้องมีขนลุกนะครับต้องมีขนลุกนะครับ มันเจอได้ไงนะครับองค์นี้องค์เขามีช้างเผือกนะครับเราก็เยอะช้างเผือกเหมือนกันอยู่กับผมเนี่ยนะครับ ผม บอกตรงดีใจมากๆนะครับวันนี้ ดีใจมากๆจริงๆนะครับ อ่ะ นี่ดูมุมนี้นี่โอ้โห ธรรมชาติพระนะครับธรรมชาติพระนะครับอ่ะมา สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใครอยากได้นะครับองค์นี้สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณครับ